วันนี้เราจะมาทำดอกมณฑาสวรรค์นะครับ แต่เราจะไม่เพิ่มกลีบข้างล่างนะ อันนี้เอากลีบข้างล่างมาให้ดูเฉยๆ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ เริ่มเลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีเกสรบัว อันนี้สำหรับคนที่มีพื้นฐานแล้วนะครับ แล้วก็ริบบิ้นกากเพชรใส อันนี้เราตัดมาที่ 35 เซนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะทำแค่ตรงนี้ไม่เพิ่มกลีบตรงนี้ ไม่ต้องถึง 35 เซนนะครับ แต่ 35 เซนนี้คือมันจะได้กลีบข้างล่างด้วย แต่อันนี้ได้ตัดริบบิ้นไว้แล้ว เราเริ่มเลยนะครับ คือเริ่มที่ว่าเอาริบบิ้นสีมาเสียบเข้าไปตรงนี้ ริบบิ้นสีเสียบเข้าไปตรงนี้ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปลึกหน่อยนึง คือเราต้องเสียบเข้าไปลึกหน่อยนึง เสียบเข้าไปอย่างนี้ให้มันครบทั้งหมด 8 เส้นนะครับ พอครบ 8 เส้นแล้ว เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ ทีนี้เราก็มาทำกลีบบัวนะครับ กลีบบัว กลีบบัวก็คือเราบิดมาอย่างนี้ เอามือกดแล้วก็บิดตรงนี้แล้วก็เอาเสียบลงตรงนี้นะครับ เวลาเสียบเราเสียบเข้าไปตรงเกสรสีเหลืองนี่นะครับ คือเป็นถนัดซ้ายแล้วต้องทำอย่างนี้ นี่คือถนัดซ้ายนะครับ ทำกลีบบัว ทำไปให้มันครบทั้ง 8 เส้น ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็จะได้ลักษณะนี้ เราทำไปให้มันครบทั้ง 8 เส้นนะครับ พอครบทั้ง 8 เส้นก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ครับ หน้าตาอย่างนี้ สีไหนชัดกว่ากัน พอได้หน้าตาอย่างนี้แล้ว พอได้หน้าตาอย่างนี้แล้ว เราก็ทำเหมือนกับดอกบัวคุณธรรมครับ คือเรา นี่ เราจับเส้นหนึ่งมาอย่างเงี้ย เราก็โค้งขึ้นมา โค้งขึ้นมาแล้วก็เอาสอดเข้าไปที่กลีบบัวของเราครับ สอดย้อนเข้าไปอย่างนี้ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โค้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ โค้งขึ้นมา อย่างนี้ อีกรอบหนึ่ง อย่างนี้โค้งเสียบ ทำไปให้มันครบ ทั้งหมด 8 เส้นนะครับ พอได้ครบ 8 เส้นก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทำเหมือนกับ ดอกบัวคุณธรรม คือเราโค้งมาอย่างนี้ เราโค้งลักษณะนี้ เห็นไหม แล้วเราข้ามเส้นหนึ่ง มาเสียบอีกเส้นหนึ่ง เห็นไหม ถ้าเป็นดอกบัวคุณธรรมเราจะโค้งแล้วก็เสียบนี่เลย แต่ถ้าเป็นดอกนี้เราจะข้ามเส้นหนึ่งมาเสียบอย่างนี้ ขอเดินไปทางซ้ายนะครับถนัดซ้าย เราโค้งมาอย่างนี้แล้วก็บิดขึ้นอย่างนี้เหมือนดอกบัวคุณธรรมแต่เราข้ามเส้นหนึ่ง แล้วก็เอามาเสียบอีกเส้นหนึ่ง เห็นไหม คือเราเสียบข้าม โค้งมา ดันขึ้นแล้วก็เสียบ ทำไปให้มันครบทั้งหมด8เส้นนะครับ พอครบทั้ง8เส้นก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ เราก็ดึงให้มันกระชับ ดึงจับปลายตรงนี้ดึงอย่างนี้ ดึงไปเรื่อยๆดึง อย่าเพิ่งจัดแต่งนะครับดึงให้มันลงต่ำไว้ก่อน ดึงอย่างนี้ ดึงไปให้มันครบทั้งหมด8เส้นครับ พอได้ทั้งหมด8เส้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ และทีนี้ พอเป็นแบบนี้แล้ว เราก็พลิกมา ด้านหลัง เราจะเอามือเนี่ยดันตรงนี้เลื่อนมาพร้อมกับดึงตัวนี้นะครับ นี่ คือเราเลื่อนตัวนี้ให้มันต่ำลงหน่อยนึง ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เลื่อนดึงขึ้น เห็นไหม เราเลื่อนนี่เห็นไหมดึง เลื่อนพร้อมดึงนะครับ ดึง อุ้ย เลื่อนพร้อมดึงนะครับ เห็นไหม เลื่อนพร้อมดึงทำอย่างนี้ไปให้มันครบทั้งหมด8เส้นนะครับพอครบแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ พอได้หน้าตาแบบนี้แล้ว เราพลิกกลับมาอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าใครเสียบตรงนี้ คือตอนที่เราเสียบแรกๆนะ ถ้าเสียบ ถ้าหมายถึงว่าเราเสียบสั้นเนี่ยเราต้องดึงตัวนี้ให้มันลง เดินดันตัวนี้ให้มันลง แล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้น มันจะเว้นแค่ระยะห่างแค่นี้ แล้วเราก็เอา ถ้าเกิดว่าใครมีที่เสียบ เป็น อะไร อันนี้เป็นที่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ก็ได้หรือไม่ถ้าใครถนัดเป็นแหบแหนบเงี้ยก็ได้นะครับ คือเราโค้ง คือมันเป็นเส้นอย่างนี้ใช่ไหม เราโค้งมาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราก็บิด บิดอย่างนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปรูตรงนี้ แต่เวลาเราดึงน่ะ เส้นมันต้องอยู่เส้นมันจะดันตรงนี้นะครับขึ้น เราไม่ให้เส้นตรงที่เราเสียบเนี่ยอยู่ใต้ริบบิ้นนะครับนี่เห็นไหม มันจะอยู่เหนือมัน จะดันข้างบนตรงนี้ เส้นแรกเราอย่าเพิ่งแน่นเราทำอย่างนี้ไว้ก่อน นี่คือเส้นแรก เส้นที่สองอันนี้เสียบ อันนี้บังเอิญว่าเราเสียบตั้งแต่ แรกๆไม่สั้นนะครับก็เลยต้องดัน ดันอย่างนี้ แล้วเราก็เอาแหนบยัดเข้า แล้วก็ โค้งมาอย่างนี้ โค้งเข้ามา แล้วก็บิดอย่างนี้ แล้วก็เสียบเข้าที่ปลายแหนบใช้แหนบถ้าใครถนัดแหนบก็จะง่ายหน่อย แล้วก็ดึง เดี๋ยวดันไปอย่างนี้ แต่อย่าเพิ่งทำให้มันแน่นนะครับ ยังไม่เราทำพอประมาณไว้ก่อน มันจะเป็นอย่างนี้ โค้งมาอย่างนี้ แล้วก็บิดอย่างนี้แล้วก็เสียบ สังเกตว่าริบบิ้นตัวนี้มันจะดันตัวนี้ขึ้นนะครับ เราทำลักษณะนี้ไปให้มันครบทั้งหมด8เส้นนะครับ นี่เป็นเส้นสุดท้ายนะครับที่เราทำให้มัน ไม่แน่นเพื่อจะได้ง่ายต่อการเสียบตรงนี้นะครับ เราโค้งคอมลงมาแล้วก็บิดอย่างนี้ แล้วเราก็เสียบ พอได้อย่างนี้แล้ว วิธีการ เก็บก็คือ เราดึงตัวนี้พร้อมกับเลื่อนตัวนี้ลงมาอย่างนี้ ให้มันแน่นพอดีมือนะครับนี่ 1 2คือเราดันไปอย่างนี้พร้อมกับดึงฝั่งนี้นะครับ3 4 5 6 7 8 พอครบ 8 เส้นแล้วเราก็พลิกมาด้านนี้ ถ้าเกิดว่าริบบิ้นเราไม่เท่ากัน วิธีทำก็คือดันตัวนี้ให้มันขึ้นมาที่กลีบ ดันตัวนี้ขึ้นมาที่กลีบอย่างนี้ คือเราตัดแต่งด้านบนนะครับ ด้านบน พอเราเห็นว่า พอดีกันแล้ว สวยแล้วในสายตาเราใช่ไหม พอเราบอกว่าสวยแล้วใช่ไหม แล้วก็เราจะพาเจ็บ ทีนี้เราพลิกริบบิ้นอย่างนี้ มันจะชิดกันอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ดันอย่างนี้สำหรับใครที่ไม่มี ตัวนี้จะใช้แหนบก็ได้นะ แต่ถ้ามีตัวนี้มันจะสบายหน่อย คือเราเสียบจากตัวที่หนีบอย่างเงี้ย ให้มาเข้าร่องอย่างนี้เลย เสียบให้ผ่านอย่างนี้เลย อย่างนี้ สำหรับคนที่จะไม่ทำกลีบด้านนอกนะครับ นี่อันนี้สำหรับคนที่จะไม่ทำกลีบด้านนอก คือเราจะไม่ทำกลีบด้านนอก สำหรับคนที่จะไม่ทำกลีบด้านนอก ให้เราดึงให้มันทะลุออกมาฝั่งนี้ แต่ถ้าใครจะทำกลีบด้านนอก ให้เสียบให้มันทะลุเป็นอย่างนี้ ให้มันเสียบทะลุอย่างนี้ คือเสียบให้มันออกมา เสียบให้มันออกมาด้านนอกอย่างนี้ หมายถึงว่าเราเสียบผ่านนี่ เราเสียบผ่านช่องอย่างนี้ สำหรับใครที่จะทำกลีบด้านนอกนะครับ ไม่ชัดอีกอะ ทำไมไม่ชัดอ่ะ คือเราเสียบย้อนขึ้นมาอย่างนี้ มันเป็นเส้นอย่างนี้ใช่ไหมเราเสียบย้อนขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าใครจะทำกลีบด้วยใช้สีเดียว ก็คือให้มันทะลุออกมาอย่างนี้ ให้มันทะลุออกมาอย่างนี้ ให้มันทะลุออกมาอย่างนี้ สำหรับใครที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำกลีบนะทำกลีบนอก แต่ถ้าใครไม่ได้ทำกลีบนอก ถ้าเกิดว่าเรามีตัวเสียบตัวนี้ทำจากน้ำยาผ้านุ่มหรือกระดาษแข็ง แล้วก็เสียบเข้าไปทางในเนี่ยกลีบนี้ เสียบเข้าไปกลีบนี้ แล้วก็ ให้ริบบิ้นน่ะ ตัวที่ว่า เราตัวนำทางเนี่ย ให้มันทะลุมาอย่างนี้ แล้วเราก็สอด เห็นไหม แล้วเราก็สอด ให้มันทะลุอย่างนี้ มันก็จะได้อย่างนี้ ทำไปให้ครบทั้งหมด 8 เส้นนะครับ ดูดีๆนะครับ ริบบิ้นน่ะ ก็คือเวลาตัวเสียบมาเนี่ย ถ้าเราไม่ทำกลีบบัวข้างล่างนี่ เราดันมานี่ก็คือให้มันมาขี่ตรงกลีบนี้นะครับ แต่ถ้าใครจะ ทำกลีบบัว เราไม่ต้องสอดเข้าไปในกลีบนี้นะ เราไม่ต้องสอดเข้าไปในกลีบนี้ เราเอาขึ้นมาข้างนอกอย่างนี้เลย มันจะง่ายต่อวิธีทำกลีบบัวนะครับ ถ้าใครมีที่ น้ำยาปรับผ้านุ่มเราตัดอย่างนี้มันจะง่ายหน่อยเราสอดอย่างนี้ แล้วเราก็ ดันปลายอย่างเงี้ย แล้วกดข้างล่างไว้ แล้วเราก็เสียบให้มันผ่านช่องที่ เรากำหนด ผ่านช่องที่เรากำหนดมา ให้มันทะลุออกมาฝั่งนี้นะครับ เสียบให้มันทะลุออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็โค้ง อันนี้สำหรับคนที่ไม่ทำ กลีบข้างล่างนะครับคือเราไม่ทำกลีบบัวข้างล่าง แล้วเราก็ดันตัวนี้ แล้วก็ดึงให้มันทะลุออกมาอย่างนี้ ดูดีๆนะเส้นตัวนี้มันจะขี่ตรงนี้ เราเสียบอย่างนี้ เห็นไหม แล้วก็กดเอามือกดแล้วก็ดันตัวนี้ให้มันทะลุ ออกมาอย่างนี้ ทำไปให้ครบทั้ง8เส้นนะครับ ทำไปอย่างนี้ให้มันครบทั้ง8เส้น พอได้8เส้นแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเกิดว่าใคร ไม่ทำกลีบบัวน่ะก็คือเราวัดออกเลยเราตัดมา35เซนใช่ไหม เนี่ยเราวัดออกเลยประมาณนี้ ประมาณนี้ ปุ๊บ เราตัดออกอีกประมาณ9เซน จาก35 35ลบ9เซน แล้วเราก็จะได้ความยาวก็ประมาณนี้เวลาดอกเสร็จ นะ ตรงนี้แต่ถ้าใครทำกลีบด้วยมันก็จะพอดี สมมุติว่านี่เราทำกลีบด้วยใช่ไหม นี่ แล้วก็จะออกมาข้างนอกอย่างนี้มันจะไม่เข้าในนะดีๆ และนี่เป็นสำหรับเราทำกลีบ ทำกลีบมันจะพอดีถ้า 35 นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มี ตัวเสียบ ที่ทำจากกระดาษแข็งหรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มเราก็ทำอย่างนี้ เวลาเรา จะสอดเก็บ การที่สอดเก็บแบบนี้ เพื่อง่ายต่อการทำกลีบทีหลังนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ ตัดให้มันเสมอ ตัดให้มันเสมอ เราตัดไปเรื่อยๆให้มันครบทั้งหมด8พอครบ8เส้นแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่ต้องการ จะทำกลีบด้านล่าง แต่ถ้าใครต้องการทำกลีบด้านล่างตรงนี้ ให้มันเป็นแบบนี้ หรือเป็นแบบนี้ เราก็สามารถทำได้ กลีบด้านล่างตรงนี้มันจะเป็นกลีบของดอกบุญเรืองครับ คือเราจะตัดริบบิ้นมา ทำให้ดูกลีบหนึ่งนะครับ เรา จะทำให้ดูกลีบหนึ่งนะครับ คือเราตัดริบบิ้นมาแล้วทีนี้ เราก็สอดมาตรงนี้ คือทำให้ดูกลีบหนึ่งนะครับ เอาให้มันจะทะลุตรงที่ว่าเราเสียบมาตรงนี้เห็นไหม นี่มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ พอขึ้นมาอย่างนี้แล้วใช่ไหม เราก็เว้นประมาณนี้ ให้มันพอดีแล้วเราก็ ม้วนกลับมาด้านหลังอย่างนี้ ม้วนกลับมาด้านหลังอย่างนี้ แล้วก็เอาเข้าลงมาอย่างนี้ แล้วก็ดึง ไหม แล้วก็ดึงประมาณนี้ แล้วเราก็บิดอย่างนี้ เอามาเสียบข้างหลังข้างหน้าตรงนี้ เอามาเสียบตรงนี้ ขณะเสียบเราก็ต้องประคองดีๆนะครับประคองปุ๊บ ทำอย่างนี้ นี่ก็ได้แล้วเห็นไหม สำหรับใครที่จะทำกลีบ มันเป็นกลีบดอกบุญเรืองนะครับ เวลาสอดเก็บเราก็สอดเก็บไป ถ้ามันเหลือเยอะเราก็โค้งมาอย่างนี้ก็ได้ ถ้ามันเหลือเยอะนะกลีบที่เราทำเหลือเยอะเราก็โค้งเก็บอย่างนี้ ถ้ามันครบ8เส้นแล้วเราก็โค้งเก็บอย่างนี้ ความยาวของเส้นตัวนี้ เราตัดมา ที่ประมาณ13ถึง15เซน15เซนนี่คือเผื่อไว้ เผื่อมันไม่พอเจ็บ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับ